ถนัดแดกของเรานะครับ
เชฟบอย
ก็จะมาวันนี้จะเป็นเมนูอะไรครับ คุณบอยครับ
ผัดไทยครับผม
ผัดไทยอะไรครับผม
ผัดไทยกุ้งครับผม
ดูนะผัดไทยกุ้งของเมนูของคุณบอยนะฮะ
พร้อมแล้วนะครับ
กับรายการหม่อมถนัดแดกของเราตอนที่ 12 แล้วนะครับ ดูแล้วดูท่านะครับสุดยอดไหมครับ นี่ครับ
ใช้ได้ครับผม อร่อยมาก ยังครับ ยังไม่ได้ที่ ยังไม่ได้ที่ที่นอน ต่อมาต่อ